สำบายดีพี่น้องมา สเตสิพาแกงเฮ็ดเด้อมื้อนี้เด้อเฮ็ดบดเด้อไปเก็บมื้อเช้านี้ละกะ นี่ผักติ้วเฮาก็เก็บมา พร้อมเลย ใส่ผักนางตู้น้ำเด้อจ้านี่ผักนางตู้ ผักติ้ว เฮ็ดมาเอาเฮ็ดใส่หม้อกันเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ ใส่เฮ็ดเด้อเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ดอกอ่อนมันนะ นี่ เห็ดที่เราหามานี่แหละ ดอกอ่อนมันจะใส่ แป้งนัวหรือผงชูรสก่อนนะคะ ใส่เครื่องปรุง เรียบร้อยใส่ปลาแดกนะคะ ปลาร้า เรียบร้อย คนเขาให้เข้ากันนะคะ อืม พี่น้องก็จะใส่ผักหวานน้ำนี่ ใส่ผักหวานน้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ใส่ผักหวานผักหวาน น้องใส่ผักหวานผักติ้วเด้อนี่นี่ใส่ผักหวานผักติ้ว จะเตะใส่พร้อมเดียวเบิดเลยเด้อกับผักนาง ใส่ผักนางตู้แล้วก็ คนเด้อบัดนี้ ผักติ้วใส่ผักนางตู้เรียบร้อยแล้วก็คนคนเขาให้เข้ากันเดี๋ยวเราก็ จะปิดไฟนะคะ อืมแล้วเราก็จะปิดไฟกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะพี่น้องคะ อืม งามบองามบอ นี่แหละ แกงเห็ดแซ่บๆมามามา อือหือแซ่บแซ่บแซ่บมากินข้าว แล้ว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 พี่น้องมาเด้อบัดนี้มามามากินข้าว กินข้าวน้ำสเตเด้อจ้ะ มามากินข้าวน้ำสเตในแซ่บนัวสเตเฮ็ดเนี่ย อืม นี่แกง นี่แกงดอกหอมใส่ปลา อันนี้ ปลาซิว ไปตึกสะดุ้งเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ตึกสะดุ้ง
นางบัดเลยน้ำดิน
ใส่ดอกหอม อืม นี่แกงเห็ดบด
โอ้ยอันนี้
อ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย อ่อนคักอยู่ มามา ตั้งกล้องกินเลยแล้วหอยอะไรถือกล้องกินน้ำ อืม อันนี้ของธรรมชาติ ไม่ได้ซื้อมาแต่ตลาดเลยเก็บมือเช้านี้ ใส่ผักติ้วใส่ผักหวาน อืม ใส่ผักหวานใส่ผักติ้ว กาแฟ
นั่งกายคนบ้าเดี๋ยวบ้าตาม
ในคนว่า
คือ
เอาตายแล้ว
ตายแล้ว
บักลักทำไมต้องเรียกบักลักรู้ไหม
ทำไมอ่ะ ใส่ผักหวานก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใครมาอีกอ่ะ
ดีแล้ว
เจรัตบัดนี่ เอิร์ดมากินข้าวนี่เจรัตนะกินแกงเฮ็ดนี่
กำลังจะบอกว่าจะรับมากินข้าวเลย
อืม
มันจิ้มไหม
ไปรับไปกินมั้ง
พี่น้องเจอกันใหม่เด้อจ้ะ
มากินเห็ด
แซ่บแซ่บแซ่บหลายจ้ะเอาพอแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวจะ